กราบสบายดีพ่อแม่
เจ้าแห่ยัง จอดแต่ทางเบา เบาก็แต่น้ำมันค่ะ มึงไม่ลงบ่เบาอ่ะบ่
มาขายถั่วดินก็ได้มาทำบุญพี่น้อง สาธุบุญคำนำสู่ คนก็หลายอยู่พี่น้อง เจอำมาลามาแจก ใส่เจ เจใส่ของฟรีนะ
นี่จ้าของฟรีใครบอกว่าของฟรีไม่มีในโลก
ไหนคะ ขอของฟรีหน่อย
ผัดหมี่จ้ากินแล้วสวยกินแล้วรวยกินแล้วถูกหวย กินแล้วเจ้าจะได้เมียเป็นกระเทย ขอบใจจะคว่ำเนี่ยกว่า เฮ้ย ขอได้เมียสวยๆ ขอได้เมียสาว
ทีมงานเจอำมาลาพี่น้องเพิ่นมาแจกของโรงทานเนาะ มีผัดหมี่ มีขนม
สาว
โอ้ย หอยข่อยคือแดดซะเด้
แก้มเนี่ย แม่ป้าหอมแก้มนะ
เฮ้ย ตาหลอดตาตูดไปอีกนะเฮ้ย เอ็งเอาของเอ็งขอโหมเลยเฮ้ย ถั่วดินเอ็งสิสุกคาถุง
ป้าลืมผัว
ถั่วดินต้มถุง 10,000 อันนี้ถั่วดินดิบถุง 20,000
ผัดหมี่ ผัดหมี่แซ่บแซ่บ กระเทยมาได้ฟังผัดแซ่บแซ่บ
ป๊าด
แล้วผัดหมี่แซ่บ ผัดหมี่จ้าผัดหมี่แซ่บๆขนมปังคือบ่แจกขนมปังนะ
มากินมึงแน่น่ะ สุกบ่นี่
อ้าวเดี๋ยวเอ้ย
อันนี้ดิบอันนี้สุก
มีใครอยากบ่กินช่วยแล้ว
ทง10,000แล้วสี่ทงตัวสุก
แม่น้ำ
โดย
จะเอาไอติมมา
ทางคณะกรรมการก็ได้รับแล้วเด้อพี่น้องเฮาเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งให้โชคให้มาน
ขายดิบขายดี กินหมี่แล้วมาซื้อถั่วดินซอยข่อยเด้ อ
ปีใหม่เนาะขอให้มีแต่โชคแต่ลาภไหลเข้ามาเด้อเอาสาธุ
ถั่วดินกับตัวต้มนะเบิดเลยพี่น้องเอ้ยโทษให้พอน้องเดือนต้มกับบ่ทันสุกยังแต่ตัวดิบ แห่แล้วคนก็ เขาศาลาเลยพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่ในศาลาพู
ต่อมาเป็นเจทอนเนาะ ผู้ชายเนาะ ผู้ชายก็คือเฮียทอนเนาะ <laughs> เฮียทอนเนาะ
ของเจ้ละขายดิบขายดีเนาะ
พร้อมด้วยครอบครัวของเพิ่นเนาะพี่น้องทางบ้านน้องย่อแต่เฮาเนาะ
ผัดหมี่กับเบิดขนมกับเบิด
แจก
ถือว่าเพิ่นมาต่อยอดอยู่
วันเป็นคุ้มค่า คุ้มกับสมค่านะวัน
520 บาทเนาะทางอนุกรรมการก็ได้รับแล้วเด้อพี่น้องเฮาเนาะเป็นบุญเป็นกุศล
พูนเบิดเลย จะมันขายดิบขายดีเนาะ
ค่ะเดี๋ยวแต่ซ้ำค่ะ
ปาด พี่น้องเอ้ย เอ้ากล่องคือเหมิดแท้ คือมาแดดมาฮ้อนมาเอาแต่โทรศัพท์ฮ้อนจะเสียเบิดเลย โอ้ย เบิดเรียบร้อยพี่น้องถั่วดินตก ยังแต่ถั่วดินดิบมาเมาแน่
ลงทานคือสิเบิด
ยังอยู่ใน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 14ยัง14 โลพี่น้องพอเป็นธงละโล ธงหนึ่ง20,000 30 บาท โล30 บาทพี่น้องเอ้ย ถั่วดินสุกนะเบิดเรียบร้อยก็จะมาถามหาสวดๆตอนย่างกับมีผู้อยากซื้อตอนเบิดมีแต่ผู้มาถาม ทีมงานเจ สิกลับเลยพี่น้องเอ้ย
หมดแล้วกลับแล้ว
จ้า
เบิดแล้วกลับแล้วเจ
เอาไว้เปิดบังไฟมือบูจะมากินเบียร์เงินมึงไหน
อันนี้เป็นบ้านนาห้อยปังบ้านนาห้อยปังน้อยพี่น้องเรือบ้านโศกตังตูน อันนี้เป็นวัดใหม่วัดสร้างใหม่ ทางด้านหลังพู้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเฮ็ดห้างบั้งไฟบุญบั้งไฟนะมื้อใดก็
24 25
ที่24 25บั้งไฟแสนบั้งไฟล้าน
จักหมด
สองหางบ่หรือสาม
จังหวะเพื่อนก็บ่ได้เห็นสองห่างมั้งค่ะ
หางใหญ่นะสองเนาะ หางน้อยเขาน่าสิเฮ็ดตื้มค่ะว่ะ เพราะมันต้องจูดบั้งไฟน้อย
บังไฟละเด้อัน
หากแต่เก่าเขาบ่อยากให้จูดได้บั้งไฟล้าน มีแต่บั้งไฟแสนเขาอยากมันตกใส่เรือนคนบั้งไฟล้านเนาะ
หากมีบังไฟละค่ะว่ะ
เฮาไปบ้านในเนาะเขาว่ามีบั้งไฟล้านบัดไปแล้วเขาเจ้าเอามาโชว์ซื่อๆเขาเจ้าบ่ได้จูด จูดฮอดแต่บั้งไฟแสน บั้งไฟล้านน่ะเขาเจ้าเอามาโชว์ซื่อๆได้
พี่แม่นบ่จักแล้ว
แต่ว่าอันนี้นะบ่ฮู้ว่าสิจูดหรือบ่จูดเพราะว่า ทางที่เดไปนี่น่ะมันบ่มีบ้านคนเนาะ มันเป็นป่าแล้วก็ไปฮอดคลองแม่น้ำคลองเลย ทางที่
แต่พระเท่านั้นแหละเฮือนก็ได้
โอ้ยมันบ่ตกไกลปานนี้ดอกคือแต่ผาเจาะนะหั้นน่ะ
นั่นแหละจังหวะ ว่าหักแถวทางนี้มันบ่มีเฮือนคนอยู่แล้ว
คือว่าแหละ ทางที่เดเมืองไผไปนี่บ่มีเฮือนคนดอก คันจูดก็ห่วยพู้นแหละตกกลางแม่น้ำคลองพู้นแหละ วันที่24 25พี่น้องเอ้ยสองมื้อสองคืนเด้เนาะ
แม่น
มื้อทำอิฐนั่น
ย้อนลำเลือกบ่
หมอลำเรื่อง
คนที่สองนั่นวงดนตรีบ่
คืนที่สองนั่น หลานน้อยอัน
มีไส้
หลานน้อยมีไส้ อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ยบ้านนาห้อยปังครั้งแรกแล้วนี่สิมีบุญบั้งไฟ
บ้าน เพิ่นสร้างใหม่เด้
สร้างใหม่มีแต่บุญมีแต่บ้านอื่นเนาะบุญบั้งไฟเนาะ
แม่น
นาห้อยปังมีบุญอันบั้งไฟมีบั้งไฟล้านก็ดังอีกแล้ว แต่เก่าแถวเขตห้ามีแต่น้องบัวเนาะบั้งไฟกันไปเบิ่งบั้งไฟม่วนน่ะมันน้องบัว
โอ้ยกินอย่าเปื้อนละกว่า
ฮ้อนฮ้อนโทรศัพท์จนฮ้อนวืนๆ คนหลายเสียดายต้มถั่วดินบ่ทันพี่น้องต้มทันจักว่าได้ขายดีบ่จัก
กินบ่น่ะ
อันผ้าอันแห่มาแต่ไสบ่ ปากซองบ่
ปากซองมั้งเพราะว่าเห็นอันสาวอันนี้เด้เราก็อยู่แถวอัน มันนะคู่นี่เด้
อืม
คู่น้องอีเหลือง ที่เรามาสึกตัวดินนะ พอแล้ว
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ
อยากสงกรานต์ มาสงแล้วนะ น้ำอยู่เฮือนนะ
โอ้ย เฮาเข้าไปบ้านใหญ่ เขาว่าสวดๆ แล้วมีรถแห่ <laughs> อันนี้บ่รถแห่
มีรถแห่
เขาว่ามีรถแห่ เขาเจ้าว่า
ก็แห่นั่นแหละ แห่ผา
เออ อันนี้นะกองยาวเนาะ เอิ้นเนาะ แห่อันกองยาว แห่พระ มีแต่รถใหญ่ ไก่ซ้ายทาพี่น้องเอ้ย
ก่อนบั้งไฟน่ะนะ พอได้น้ำหอมแถวหนอง
เออ พอได้อันหามก็ลงขี้ตม
เด้
เออ ฮ้อนๆ นั่นนี่เบิ่งบั้งไฟก็บ่เป็นกวนเบิ่งดอก บ่มีหม่องอยู่เนาะ โทรนำพ่อน้องเดือนสามรอบแล้วพี่น้อง ก็ยังต้มถั่วดินบ่สุกอยู่ ให้พ่อน้องเดือนเร่งสุมไฟว่ะ <laughs> เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง แม่น้องเดือนแหน่เด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย FC ทุกท่านเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้า กราบสบายดี